ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์วิโรจน์ อาลีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านหมอเบงนะครับ ท่านอาจารย์คณินนะฮะ ท่านอาจารย์พนัสนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์นิดา แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ฟังอาจารย์พิษเพลินเลยนะฮะ จนไม่อยากพูดละ <laughs> อยากให้ท่านอาจารย์พิษพูดต่อนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมอาจจะ มาแปลกนิดนึง นะครับ ก็คือจะพยายามนะครับขยายความใน หัวข้อที่3นะครับที่อาจารย์พิษพูดไปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับตัวเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งหมายถึงความเป็นธรรม แต่ผมคง ไม่มีความสามารถพอที่จะไปพูดได้นะครับว่าโมเดลของความเป็นธรรมในแง่ของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมในประเทศไทยเนี่ยควร จะมีลักษณะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะแต่แค่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่าณวันนี้เนี่ยความตื่นตัวทางการเมืองที่เรามีนะครับนอกเหนือจากการพูดถึงสิทธิ ทางการเมืองต่างๆที่เราพึงอยากจะมีมากขึ้นเนี่ยนะครับมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่เรา นะครับ ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับปัญหาเรื่องที่มันเป็นเรื่องสิทธิทางเศรษฐกิจที่เราควรพึงจะมีนะครับและรัฐควรจะสนับสนุนนะครับและในขณะเดียวกันเราควรจะมีโอกาส ไม่เป็นไรก็ได้นะครับผมชอบชื่อนี้มากกว่า <laughs> ขอบคุณ นะครับทีนี้ผมก็จะไปไวๆนิดหนึ่งนะครับทีนี้ความตั้งใจของผมก็คืออยากจะทำให้เราเห็นนะครับว่าแนวความคิดเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจในเศรษฐกิจการเมืองไทยเนี่ยเรามีปัญหามากมีมาโดยต่อเนื่องนะครับถ้าไล่ไปเนี่ยก็ตั้งแต่ สมัยนะครับที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของระบบเศรษฐกิจโลกโดยผ่านการเซ็นสนธิสัญญาบารีนะครับไล่มาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนะฮะ จะทำให้เห็นว่า
เราเนี่ยสามารถที่จะตีความคำว่าผลประโยชน์แห่งชาติซึ่งยึดโยงกับประชาชนได้นั่นก็คือหัวใจที่
เราเนี่ยไม่สามารถที่จะตีความคำว่าผลประโยชน์แห่งชาติซึ่งยึดโยงกับประชาชนได้ก็คือหัวใจที่
เป็นหัวใจสำคัญนะครับของการ
เป็นหัวใจสำคัญนะครับของการ
พูดในวันนี้นะครับ
พูดในวันนี้นะครับ เศรษฐกิจการเมืองนะครับมันเป็นวิชาที่ผมอาจจะบอกว่ามันเก่าแก่ลงพอสมควรนะฮะแล้วก็ เริ่มที่จะกลับมามีบทบาทมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งในการปฏิรูปการศึกษาก็มีความพยายามที่จะแยกสองศาสตร์นี้ออกจากกันทั้งๆที่เขาแต่งงานอยู่ด้วยกันของเขามาตั้งนานแล้วนะครับก็คือเศรษฐกิจก็จะไปพูดเรื่องก็จะเป็นเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์ไปนะครับคำนวณโดยมุ่งการใช้ตัวเลขเป็นตัวชี้วัดนะครับปัจจัยบางปัจจัย2ปัจจัย3ปัจจัย4ปัจจัยมาคำนวณร่วมกันนะครับและคิดว่านั่นก็คือความเป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถที่จะตอบคำถามได้เขาเชื่อว่าเขาไม่มีอคตินะครับ และการเมืองก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลไกนะครับของสถาบันทางการเมืองการดำเนินนโยบายอะไรต่างๆนะฮะซึ่งไม่ควรที่จะเข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการที่จะ ตัดสินใจนะครับในเรื่องทางเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเราจะได้ยินเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาครับอย่างเช่นในกรณีของการจำนำข้าวเนี่ย รัฐก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ยอมทำให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดบ้างนะครับรถคันแรกนะครับ เป็นการทำให้รถยิ่งติดนะฮะก็ไปบิดเบือนกลไกตลาด นะครับหรือแม้กระทั่ง เราพูดถึง2 ล้านล้านทำนองนี้นะครับก็คือช่วงแรกก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่านี่คือการลงทุนครั้งมโหฬารที่จะสร้างหนี้นะครับคือพูดเหมือนกับว่าในประเทศในชาตินี้เราไม่เคยมีการสร้างหนี้กันเลยนะฮะอะไรทำนองนี้นะครับก็คือพยายามที่จะใช้มิติมุมมอง แบบนี้นะครับในการที่จะกีดเอาเรื่องเศรษฐกิจกับการเมืองนี้แยกออกจากกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันซึ่งผูกพันกันมาโดยตลอดเพราะทุกการตัดสินใจทางการเมืองมีผลกระทบต่อการกระจายรายได้นะครับด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ ทีนี้ความสำคัญของมันเนี่ยนะครับก็คือผมเชื่อว่า เราเนี่ยอยู่ในโลกที่ มันถูกแบ่งถ้าคิดง่ายๆนะครับมันแบ่งเป็น2ส่วนเรามีปัจจัยภายนอกนะครับก็คือเศรษฐกิจโลกนะฮะซึ่งเข้ามามีบทบาทในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ของระบบเศรษฐกิจข้างใน นะครับแต่ทีนี้สัดส่วนจะเป็นมากเป็นน้อยอันนี้แล้วแต่เรื่องของการออกแบบนะครับว่ารัฐใดรัฐหนึ่งอยากที่จะให้ผลกระทบของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีผลกับเรามากหรือมีผลกับเราน้อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องทางทฤษฎีที่ต้องคุยกันได้ นะฮะ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปเรียนต่อที่เมืองนอกในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะก็ ถูก ขอให้ต้องสอนหนังสือนะครับวิชาแรกที่ผมสอนก็คือวิชาเศรษฐกิจการเมือง นะฮะซึ่งผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเพราะเมืองไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าเมื่อก่อนมี คณะเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์สอนนะครับในระดับปริญญาตรีแต่พอผมเข้าไปเรียนเขาก็ยุบไป นะครับก็เลยไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่แต่พอที่เข้าไปสอนแล้วเนี่ยนะครับก็ตกใจเพราะว่าหลายๆประเด็นที่เขาพูดเนี่ยมันน่าสนใจมากทีแรกเข้าใจว่าไปสอนเศรษฐกิจการเมืองก็คงต้องไปพูดเรื่องโมเดลเรื่องกราฟเรื่องอะไรทำนองนี้นะฮะแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่เลย นักศึกษาที่เรียนรัฐศาสตร์เรียนเศรษฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งเรียนการบัญชีสังคมวิทยาทุกคนต้องมาเรียนวิชานี้ก่อนนะครับอันนี้ในกรณีของประเทศอังกฤษนะครับ เพื่อศึกษานะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับตลาด นะฮะเพื่อกำหนดนะครับให้ได้ว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ยนะครับมันคืออะไร คืออาจารย์บอกว่าคุณต้องสอนเรื่องนี้คุณต้องคุยกับเด็กให้ได้นะครับว่าประวัติศาสตร์ที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับความขัดแย้งความ ตรึงเครียดนะครับการพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะฮะ ที่มันมีผลกระทบต่อชีวิตเราเนี่ยรัฐต้องมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือจะทำยังไงให้สามารถที่จะ หาข้อสรุปให้ได้นะครับในแต่ละช่วงยุคสมัยว่าผลประโยชน์ของชาตินี่คืออะไร แกบอกว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะหลุดออกจากปัจจัยบางอย่างเหล่านี้ได้อย่างเช่นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการสังคม อันนี้ถ้าใครที่คุ้นเคยกับยุโรปเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นลักษณะสำคัญนะครับของระบบเศรษฐกิจการเมืองของเขาที่ให้ความสำคัญกับสวัสดิการมาอย่างต่อเนื่องเขาถือว่าสวัสดิการสังคมเป็นส่วนหนึ่งซึ่งสามารถนำไปสู่ผลประโยชน์แห่งชาติได้ 2ก็คือการกระจายรายได้ นะครับ3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่ง นะครับ4ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมนะครับ5นะครับเป็นเรื่องของการแข่งขันและ6มันเป็นเรื่องของการขยายตัว ปัจจัยเหล่านี้นะครับมันคือปัจจัยที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจว่าเศรษฐกิจกับรัฐเนี่ยนะครับมันจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันเพื่ออย่างน้อยที่สุดให้กิจกรรมของระบบเศรษฐกิจจะเป็นทุนนิยมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะต้องมาตอบคำถาม6ข้อนี้ให้ได้ ว่าเรามีสวัสดิการสังคมเพิ่มขึ้นไหม นะครับและคุณภาพของสวัสดิการนั้นมันสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ สร้างรายได้หรือความมั่งคั่งให้เราไหมเกิดเรื่องของการกระจายอำนาจการกระจายรายได้ไหมมีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในสังคม ช่วยเหลือให้เราสามารถที่จะแข่งขันนะครับทั้งในตลาดภายในและตลาดโลกนะครับและถึงที่สุดแล้วเนี่ยคิดถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้หรือไม่นะครับทีนี้ เพื่อที่จะตอบนะฮะว่าเรามีการคิดเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับผมก็จะขออนุญาตย้อนกลับไปดู พัฒนาการของระบบเศรษฐกิจไทยสักนิดหนึ่งนะครับก็จะดูผ่านไวๆใน6ยุคด้วยกันนะฮะ ยุคแรกเนี่ยนะครับประเทศไทยเข้าสู่ผมเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมโลกเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจที่อยู่ภายใต้ยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ส่วนที่สัญญาบาวริงนะครับ ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง3อย่างด้วยกันก็คือ1เราเริ่มที่จะผลิตป้อนความต้องการของตลาดโลกนะครับ2เรารวมศูนย์อำนาจนะครับเพื่อสร้างรัฐชาติหรือรัฐสมัยใหม่ขึ้นมา3นะครับสินค้าหลักที่เราใช้ในการส่งออกคือสินค้าเกษตร แต่ในขณะเดียวกันในขณะที่ระบบพัฒนาเศรษฐกิจของไทยมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราถูกครอบงำนะฮะด้วยการเข้ามามีบทบาทของ บรรษัทพูดง่ายคือเป็นบรรษัทข้ามชาติก็ได้นะครับซึ่งในช่วงแรกก็เข้ามาดูธุรกิจต่างๆที่จะต้องตอบสนองนะฮะต่อธุรกิจการส่งออกทั้งที่เป็นผลประโยชน์ของเขาและของเราด้วยนะครับในกรณีที่เป็นธุรกิจธนาคารประกันภัยโรงสีเดินเรือต่างๆนะครับ แม้หลังจากที่มีการทำสนธิสัญญาบาริงไปหลายสิบปีแล้วเนี่ยนะครับก็ชาวต่างชาติก็ยึดถือผลประโยชน์อยู่ประมาณ 68% ของระบบเศรษฐกิจไทยทั้งหมด อีกกว่า 60 ปีหลังจากนั้นนะครับ กษัตริย์นะครับแล้วก็พ่อค้าชาวจีนเนี่ยคุมอยู่ประมาณ 20% นะฮะ ของการลงทุนทั้งหมดซึ่งถือว่าต่ำมากแต่ในขณะเดียวกันในระบบเศรษฐกิจที่เราเน้นการส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะข้าวเป็นสินค้าหลักเนี่ยมันก็ทำให้เกิดกลุ่มนะครับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจขึ้นมานะครับที่เราเรียกว่ากลุ่ม 5 ตระกูลใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหวังหลีล่ำซำนะครับคุณ บุญสุขนะครับเอี่ยมสุรีคนเหล่านี้ก็ขยายตัวไปด้วยนะครับพร้อมกับระบบเศรษฐกิจทุนนิยมไทยที่ เริ่มผลิตเพื่อป้อนระบบเศรษฐกิจโลกมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับผมว่าในยุคนี้เนี่ยแน่นอนในระบบภายใต้สมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยผลประโยชน์แห่งชาติชาติที่แปลว่าประชาชนมันไม่มี นะฮะมันไม่เคยมี นะครับชาติผลประโยชน์ของชาติก็คือผลประโยชน์ของตัวองค์อธิปัตย์ นะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงปลายของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เราเริ่มเห็นนะครับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนพ่อค้าจีนเนี่ยรวมตัวกันเป็นสโมสรนะครับอย่างเช่นสโมสรพาณิชย์จีนสยามสโมสรพ่อค้าไทยนะครับตัวละครสำคัญสำคัญก็มีอย่างเช่นนายมังกรสามเสนเป็นต้นซึ่งคนเหล่านี้พยายามที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับนโยบายของ ระบบรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไทยว่าให้ผลประโยชน์กับพ่อค้าต่างชาติมากจนเกินไปแล้วเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยนะฮะแล้วก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรที่ต้องกลับมาให้ความสนใจและช่วย นะครับ คุ้มครองการขยายตัวของอุตสาหกรรมภายใน นะฮะซึ่งเป็นของคนไทยในความหมายของเขาก็คือคนจีน สยามนั่นเองนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่มันมีการท้าทาย แต่ปัญหาหลักของมันก็คือมันกำลังยังจะพูดถึงเรื่องของการที่รัฐต้องเข้าไปคุ้มครองนะครับปัจจัยภายนอกบางอย่างปัจจัยภายในบางอย่างเพื่อก่อให้เกิดการสะสมทุนในกลุ่มของคนกลุ่มเล็กๆอยู่ คำว่าประชาชนเนี่ยยังไม่มีที่มาที่ไป นะครับคือมันยังไม่มีการพูดถึงผลประโยชน์ของชาติที่มันยึดโยงกับประชาชนเข้ามาด้วยนะครับ ในช่วงยุคต่อมานะครับมันมีความพยายามอยู่ นะครับก็คือหลังจาก 2475 เนี่ยนะครับ มันเกิดก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการตกต่ำของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับแล้วมันก็มีแรงกดดันทางการเมืองภายในต่างๆนะครับ นอกเหนือจากคณะราษฎรไม่ว่าจะเป็น 99 คนหรือ100 กว่าคนอะไรทำนองนี้นะฮะมันก็ยังมีบทบาทของกลุ่มทุนที่เข้ามามีส่วนนะครับในการที่ทำให้การปฏิวัตินะฮะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุคนั้นเนี่ยมันสำเร็จไปได้ ผมคิดว่าแนวความคิดนะครับที่อยู่ในเค้าโครงเศรษฐกิจของท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยมีความพยายามที่จะ ดึงเอาผลประโยชน์แห่งของชาติเนี่ย ให้เอาไปแปะไว้กับประชาชนในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจ นะครับ แต่สิ่งที่แกอาจจะเสนอในยุคนั้นผมว่าอาจจะล้ำยุคเกินไปนะฮะ มันเลยทำให้ทั้งกลุ่มที่ทั้งเป็นทหารกลุ่มที่ทั้งเป็นนายทุนแล้วก็กลุ่มทั้งที่เป็น อนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ไปตีความสิ่งที่แกพยายามที่จะอธิบายว่ามันคือแนวความคิดที่มันเป็นสังคมนิยม แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่แกพูดเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะตีความได้ว่าเป็นรัฐสวัสดิการและการพัฒนาของเศรษฐกิจในชนบท ถ้าใครไปอ่านนะครับหนังสือของคนที่ชื่อว่าแลงดอนเนี่ยจะมีการหยิบยกเอาข้อถกเถียงนะครับหรือการให้สัมภาษณ์ของท่านอาจารย์ปรีดีซึ่งให้กับคนต่างๆเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าท่านอาจารย์ปรีดีให้ความสำคัญกับเรื่อง การพัฒนา คนชั้นล่างหรือว่าชาวนาในชนบทเนี่ยมากที่สุด เพราะท่านคิดว่าคุณภาพสำคัญนะครับที่จะทำให้รัฐไทยเป็นรัฐที่มีความเข้มแข็งและมีความเป็นประชาธิปไตยก็เมื่อทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในระดับรากหญ้าเนี่ยดีขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมา ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความหมายที่ทำว่ารัฐจะมีดำรงอยู่ไปทำไม นะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับแนวความคิดของท่านอาจารย์ปรีดีก็ล้มหายตายจากไปพร้อมกับการที่ท่าน ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่าเค้าโครงหรือข้อเสนอทางเศรษฐกิจของท่านเนี่ยเป็นแบบสังคมนิยม อย่างไรก็ดีสิ่งที่ถูกแทนที่นะครับในช่วง 2475 ไล่มาเรื่อยนะครับจนถึงก่อนท่านจอมพลสฤษดิ์อีกหน่อยเนี่ยนะฮะก็คือแนวความคิดเรื่อง ระบบเศรษฐกิจแบบชาตินิยม นะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือรัฐพยายามที่จะเข้าไปมีบทบาทเพราะเชื่อว่านะครับกลุ่มทุนโดยเฉพาะกลุ่มทุนพ่อค้าจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะแบ่งสรรผลประโยชน์นะครับให้กับประเทศชาติได้อย่างจริงจัง นะฮะฟังดูก็ดีเหมือนกัน นะครับแต่มันเกิดพัฒนาการ2อย่างขึ้นมาก็คือ1นะครับรัฐทำเองก็คือเข้าไปมีส่วนนะครับในการที่จะลงทุนในกิจกรรมอุตสาหกรรมต่างๆแต่ไม่มีประสิทธิภาพ อย่างยิ่งนะฮะเพราะถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญที่กลุ่มคณะทหารเนี่ยเอาไปใช้เพื่อ ต้อนนะครับพวกพ้องนะฮะเพราะทุกครั้งที่มีการปฏิวัติหรือจะกุมอำนาจอยู่ในระบบเผด็จการนี่ต้องใช้เงินเยอะนะฮะ ก็ต้องเอาไปแจกเอาไปจ่ายอะไรต่างเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้มันไม่ได้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่มันมากพอที่จะดูดซับเอาคนที่อยู่ในภาคชนบทที่มีรายได้น้อยถึงน้อยที่สุดเนี่ยกลับเข้ามา เป็นประชากรที่มีรายได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นสวัสดิการก็ไม่ได้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจก็ไม่ได้เกิดนะครับแน่นอน มันมีปัญหาเรื่องสงครามโลกครั้งที่2ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีปัญหานี้ ยังคงคาเป็นปัญหาสำคัญนะครับในช่วงของยุคเศรษฐกิจแบบชาตินิยม อย่างไรก็ดีในช่วงอีกพัฒนาการหนึ่งซึ่งอยู่ในช่วงยุคเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือการกลับมาของท่านอาจารย์ปรีดีในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็เป็นความพยายามที่จะกลับมานะครับแต่ละทิ้งต้องยอมรับนะฮะว่าแกละทิ้งอุดมการณ์เดิมและกลับเข้ามาพยายามที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยมเสรีนะครับโดยเฉพาะกับกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหวังหลีนะครับล่ำซำพูนสุขสุปรีโพธิรัตนางกูลกลุ่มตระกูลเตชะไพบูลย์นะครับคุณ ถาวรพรประภาชินโสพลพานิชต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะสร้างกลุ่มอำนาจทางการเมืองของตัวเอง นะครับซึ่งมีความแตกต่างแยกออกจากกลุ่มของท่านอาจารย์ปรีดี นะครับอย่างไรที่สุดในช่วงยุคนี้เนี่ยนะครับจนในที่สุดในปี 1947 จอมพลป.ก็ยึดอำนาจนะครับอำนาจก็ตกไปอยู่ในกลุ่มนะครับที่ผูกขาดอำนาจมากขึ้นนะฮะในมือของกลุ่มซอยราชครูนี่ก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่คำว่าผลประโยชน์ของประชาชนมีการหยิบยกขึ้นมาพูดแต่มันไม่ได้ถูกนำให้กลายไปเป็นนโยบายนะครับไม่ได้ถูกนำเอาไปปฏิบัติจริงจังนะครับเพื่อที่จะตอบสนองกับ ผลประโยชน์ระบบเวลาหมดแล้วนะฮะใกล้หมดแล้วขออภัยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ช่วงยุคต่อมาเนี่ยอันนี้มีความสำคัญมากต่อการพัฒนาของระบบเศรษฐกิจไทยนะฮะเนื่องจากสงครามเย็นนะครับมันทำให้สหรัฐอเมริกาเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องความมั่นคงนะครับ นโยบายทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็อุดมการณ์ทางการเมืองด้วยนะครับในยุคนี้นะฮะจอมพลสฤษดิ์เนี่ยได้รับข้อเสนอแนะนะครับโดยเฉพาะจากณวันนี้เราเรียกเขาว่าธนาคารโลกเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทยให้เป็นแบบทดแทนการนำเข้านะครับ ก็คือยกเลิกอุตสาหกรรมโดยรัฐนะครับและแทนด้วยระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมซึ่งให้เอกชนเข้ามาดำเนินการแทนรัฐนะครับและรัฐทำหน้าที่ในการออกนโยบายปกป้องอุตสาหกรรม ซึ่งเราอยู่ในสภาพนี้นะครับยาวนานพอสมควรก็ตั้งแต่ปี 1957 จนถึงปี 1986 นะครับ อันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆนะฮะต้องยอมรับว่านโยบายที่ท่านจอมพลสฤษดิ์หยิบรับเอาจากสหรัฐอเมริกามาใช้เนี่ยมันก่อให้เกิดการขยายตัวของกลุ่มทุนอีกระดับหนึ่งซึ่งเราเรียกว่ากลุ่มทุนนายธนาคาร นะฮะและกลุ่มทุนนายธนาคารที่ว่าเนี่ยนะครับก็ได้รับนะครับแมนเดตในการที่จะปล่อยเงินกู้ออกไปนะครับเพื่อนำไปสู่การขยายตัวของอุตสาหกรรมที่ทดแทนการนำเข้าทดแทนการนำเข้าคืออะไรฮะคือถ้าเรายังเปิดเศรษฐกิจของเราอยู่เนี่ยสินค้าจากต่างประเทศซึ่งเขามีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าจะทำให้เราพึ่งพิงในการบริโภคแล้วเงินตราต่างประเทศของเราก็จะไหลออกไปอยู่ข้างนอกมากขึ้นนะครับการทดแทนการนำเข้าคือการสร้าง มาตรการทางภาษีนะครับเพื่อให้สินค้าจากต่างประเทศเนี่ยมันเข้ามามีราคาสูงและเปิดโอกาสให้นายทุนของเราเองนะครับทำการพัฒนา แต่ทีนี้ปัญหาที่ เป็นปัญหามากนะครับก็คือว่าไอ้เรื่องของการทดแทนการนำเข้าเนี่ยในหลายๆประเทศในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็มีการใช้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น เกาหลีใต้นะฮะหรือประเทศไต้หวันกลุ่มประเทศต่างๆซึ่งประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยใช้ระบบนี้เป็นระบบในการคุ้มครองเศรษฐกิจและสร้างการขยายตัวแต่โดยปกติแล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก 10-15 ปีเท่านั้นนะครับแล้วเมื่อเขาสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพโดยการดึงคนเอาจากภาคเกษตรซึ่งมีรายได้ต่ำเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในภาคอุตสาหกรรมซึ่งมีรายได้สูงเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆพอเขาสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตในโรงงานซึ่งทำให้สินค้าเขามีราคาถูกและแข่งขันได้ในตลาดโลกเนี่ยนะฮะเขาก็จะลดกำแพงภาษีลงและแข่งขัน ในตลาดโลกมากขึ้น ญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้นี่ยิ่งน่าสนใจใหญ่เพราะว่าเป็นประเทศที่ช่วงหลังสงครามเกาหลีนะฮะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความยากจนที่สุดในโลก นะครับแต่ณปัจจุบันเขามีขนาด ทางเศรษฐกิจใหญ่กว่าเราหลายเท่านะฮะปัญหาก็คือในช่วงทดแทนการนำเข้าเนี่ยนะครับเขาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ที่ไทยฮะเราใช้เวลาเกือบ30 ปีอยู่ในระบบนี้เพราะว่า กลุ่มทุนไทยไปสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากนะครับกับ ระบบของการปกครองที่ไม่ยอมที่จะมาพูดถึงเรื่องของประชาชนอีกแล้ว คิดว่าผลประโยชน์แห่งชาติคือผลประโยชน์ของการขยายตัวของในทุนคือผลประโยชน์ของการที่จะไปคุ้มครองป้องกันอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมเนี่ยทุกวัน อยู่ได้ยังไงฮะก็อยู่ได้โดยการ พึ่งพาอยู่กับการส่งออกสินค้าเกษตร พูดง่ายๆก็คือรัฐส่งออกสินค้าเกษตรได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาก็เอามาสนับสนุนอุตสาหกรรมไทย พูดง่ายๆก็คือทำนาเป็นหลักคนเนี่ยนะครับ ชาวที่อื่นเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาสั้นมากคือต้องยอมรับว่ามีชนกลุ่มหนึ่งแหละต้องยอมรับแบกภาระตรงนี้ไป อย่างเศรษฐกิจญี่ปุ่นในปัจจุบันมีชาวนาอยู่ประมาณสัก 5% ของประชากรได้ไหมฮะแต่คนญี่ปุ่นโดยทั่วไปซึ่งได้รับประโยชน์จากการขยายตัวของภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและภาคบริการเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เขายอมที่จะซื้อสินค้าเกษตรในราคาที่สูง เพื่อที่จะทดแทนคุณ คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเคยแบกรับภาระทำให้ประเทศของเขามีขีดความสามารถในการแข่งขัน แต่ในยุคนี้ก็เป็นยุคที่ เราได้ประโยชน์ จากชาวนาเยอะมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ ส่งเสริมให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยเมื่อขยายตัวแล้วสามารถที่จะแข่งขันได้เพราะกลุ่มทุนไทยพอใจที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองนะครับของ กฎหมายนะฮะของอำนาจทางการเมือง เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้รับการ ตอบสนองอยู่ดีว่าผลประโยชน์ที่ผมพูดไปที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ keyword 6ข้อนั้นเนี่ยข้อไหนได้รับการตอบสนองบ้าง growth เกิดฮะแต่ไม่มี innovation growth เกิดก็เป็น growth ของคนเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยล้มลุกคลุกคลานไปโดยตลอด นะครับ ผมเข้าใจว่าเวลาเราน้อยแล้วผมขออนุญาตชี้นิดเดียวนะครับ เอาเราจะทำให้เห็นตัวเลขบางตัวนะฮะว่าในขณะที่เรามีการขยายตัวในเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเศรษฐกิจภาคการเกษตรเนี่ยมีความสำคัญอยู่เพราะว่าเป็นรายได้หลักที่ถูกนำเอาเงินตราต่างประเทศมาให้กลุ่มของรัฐกลุ่มของธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้เป็นเครดิตในการกู้เงินเพื่อเข้ามาทำการลงทุนเราจะเห็นได้ว่าตลอดเวลา 20 ปีในการพัฒนาเนี่ยนะครับภาคเกษตรกรรมของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลง นะครับเล็กลงในแง่ที่คนที่อยู่ในภาคเกษตรไม่ได้น้อยลงนะฮะ แต่คนที่ เขาเรียกว่าอะไรฮะรายได้ที่ภาคเกษตรหาให้เนี่ยมันลดลง ในขณะที่ภาคการผลิตเนี่ยนะครับขยายตัวจาก 12.5% เนี่ยเพิ่มไปเป็น 20.7% คือขยายตัวมากพอสมควรนะครับแต่ผลประโยชน์จากการขยายตัวของภาคเศรษฐกิจในการผลิตและภาคเศรษฐกิจในการบริการเนี่ยไม่ได้นำไปสู่การ ตอบคำถามหรือกระจายรายได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับในช่วงแพนเนลผมอาจจะคงจะพูดต่อนะฮะเราก็เข้าสู่การเปลี่ยนผ่านอีกทีนะครับแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านที่เกิดขึ้นในยุคประชาธิปไตยครึ่งใบก็มีความพยายามที่จะ ดึงเอาแนวความคิดเรื่องของการ แข่งขันนะครับหรือเอาคำว่า competition innovation พวกนี้เอากลับเข้ามาใช้แต่ว่ามันเป็นการเกิดพ่อค้านะครับหรือว่ากลุ่มทุนยุคใหม่ซึ่งเราเรียกเขาว่ากลุ่มทุนเมืองเนี่ยนะฮะกลุ่มทุนกรุงเทพอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเข้ามาแทนที่กลุ่มทุนธนาคารเดิม นะฮะซึ่งก็ เน้นนะครับการพัฒนาที่ใช้แรงงานราคาถูก นะฮะ แม้จะเปิดให้มีการแข่งขันทางเศรษฐกิจมากขึ้นแต่ก็ยังเน้นการใช้แรงงานราคาถูกก็จนถึงวันนี้ครับเราก็ยังเถียงกันอยู่ว่าขึ้น300 บาทดีไหม นักลงทุนต่างชาติก็เฉยๆนะฮะ คนที่ได้ประโยชน์ไปคนที่น่าจะเสียประโยชน์มากที่สุดจากการขึ้น300 บาทเนี่ยโดยเฉพาะนายทุนต่างชาตินะครับหลังๆผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพวกบริษัท consult เยอะพอสมควรเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นปัญหาอะไร สำหรับเขาแล้วนะครับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันก็หมายถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการบริโภคสินค้าที่เขาผลิตนั่นแหละ นะฮะแต่ในบ้านเราเนี่ยเรายังมีอคติที่มันวางอยู่บนแนวความคิดสัก20 ปีที่แล้วว่าเราจะแข่งขันได้ก็ต่อเมื่อ แรงงานเราถูกลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการ แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะที่ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะฮะระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยตัวเลขนิดเดียวนะครับต้องขออภัยนะฮะ หมอครับขออภัยนะฮะ นะครับผมคิดว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยปัญหาหลักๆของเราคือเรายังไม่สามารถตอบปัญหาในเรื่องของ โครงสร้างได้โดยเฉพาะโครงสร้างทางเศรษฐกิจณวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเราเห็นการเคลื่อนนะครับของระบบการเมืองไทยที่เปิดโอกาสให้ท่านเนี่ย ได้มีสิทธิได้มีการพูดนะครับได้เรียกร้องมากขึ้นแต่นอกเหนือจากแค่สิทธิทางการเมืองให้ท่านนึกถึงสิทธิทางเศรษฐกิจสิทธิในความอยู่ดีกินดีนะครับสิทธิที่จะได้รับสวัสดิการต่างๆนะครับสิทธิที่ได้รับความมั่นคงได้รับความช่วยเหลือให้เกิดนะครับความสามารถในการแข่งขันได้อย่างภาคภูมิใจนะครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราควรจะต้องเป็นปัญหาหลักและควรจะต้องพูดกันต่อไปแม้จะมีการปฏิรูปการเมืองต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปพูดด้วยนะครับ ก็คือรายได้สมมตินะฮะในประเทศไทยเรามีรายได้ปีละ100 บาท ภาคเกษตรของเราเนี่ยนะครับหาได้ 12.3% ภาคอุตสาหกรรมเราหาได้ 43.6% นะครับในขณะที่ภาคบริการเราหาได้ประมาณ 44.2% แต่พอเรากลับมาดู คนที่แต่ละ sector ทางเศรษฐกิจจ้างเนี่ยครับเราจะตกใจ ภาคเกษตรเนี่ยนะครับซึ่งจากเงิน100 บาทเนี่ยหาเงินมาได้ 12.3 บาทเนี่ยนะครับมีคนทำงานอยู่ในนั้นเนี่ย 38.2% คิดแล้วนะครับรายได้โดยเฉลี่ยของชาวนาเนี่ยนะฮะหรือคนที่อยู่ในภาคเกษตรเอาอย่างนี้แล้วกันตกอยู่ประมาณ30 สตางค์ จาก100 บาทที่หาได้ ตกอยู่ประมาณนี้ น้อยมาก นะครับในขณะที่ในภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งจาก100 บาทที่เราหาได้เนี่ยนะฮะ มีสัดส่วนอยู่ 43.6% แต่มีคนทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมอยู่เพียงแค่ 13.6% เท่านั้นเอง ซึ่งรายได้โดยเฉลี่ยของเขาเนี่ยนะครับ ประมาณสักเนี่ย 4-5 บาทต่อคน มันประมาณ 4-5 บาทเยอะเยอะกว่าคนที่อยู่ในภาคเกษตรตั้งเยอะ และทุกวันนี้ปัญหาของภาคเกษตรของเราคืออะไรฮะเราผลิตไว้ล้นนะ ให้มันล้นตลาด ให้มันล้นตลาดโลกด้วยนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกัน ผลิตยางเยอะแยะไปหมดผลิตบริโภคในประเทศ 10% ต้องเน้นการส่งออก 10% ในขณะที่มันมีความผันผวนในตลาดข้างนอกเนี่ยนะฮะเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกับ 90% ของยางที่เหลือ เราต้องตอบคำถามให้กับคนกลุ่มนั้นให้ได้ฮะ ว่าเราจะทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นได้ไหมถ้าเรายังคงอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบนี้ต่อไป ภาคบริการนะครับซึ่งเป็นภาคที่มีความสำคัญที่สุดนะฮะในโลกปัจจุบันทุกประเทศภาคบริการนี้จะใหญ่ที่สุดนะฮะจากเงิน100 บาทเนี่ยจะหาเงินได้ประมาณสัก40เขา มีสัดส่วนอยู่ประมาณ 44.2% มีคนทำงานอยู่ในภาคบริการประมาณสัก 48.2% ถือว่าไม่สูงนะฮะแม้จะเป็นภาคที่ใหญ่มีการจ้างงานเยอะเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันยังเป็นการจ้างงานในภาคบริการที่มีรายได้ต่ำอยู่ก็คือเน้นภาคบริการที่ได้วันละ300เนี่ย เดือนละ 15,000 อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อการบริหารหรือการพัฒนาระบบเศรษฐกิจเพื่อไปตอบปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเราจะเอารายได้จากภาคอุตสาหกรรมเราจะเอารายได้จากภาคบริการเนี่ยไปช่วยประชาชนที่เหลือยังไง ที่มีรายได้อยู่ประมาณนี้30 กว่าสตางค์ต่อเดือนเนี่ยนะเราจะไปช่วยเขายังไงเราจะไปตอบปัญหาเรื่องที่ประชากร 10% ล่างเนี่ยนะครับได้ส่วนแบ่งจากเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ 2.8% เท่านั้น ในขณะที่ประชากรที่อยู่บน 10% บนเนี่ยนะครับควบคุมเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า wealth หรือว่าไอ้ตัวแชร์ของ รายได้นะครับและการบริโภคถึง 31.5% คือมันต่างกันเป็น โอ้โหกี่เท่าอะครับเนี่ย หลายเท่ามากเลยนะ ความเหลื่อมล้ำที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะทำให้โอกาสทางการเมืองที่เราทุกคนควรจะมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับ แต่ถ้าคุณมีกำลังทางเศรษฐกิจสังคมน้อยเนี่ยพลังทางการเมืองของเราจะ ไม่ได้รับการ เขาเรียกว่ารับฟังอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่รัฐจะต้องทำควบคู่ไปการปฏิรูปการเมืองให้การปฏิรูปมันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นการปฏิรูปซึ่งตอบสนองถึงการกระจายรายได้ทำยังไงให้เงินในกระเป๋าของประชากรเนี่ยมากขึ้นทำยังไงให้คุณมีสวัสดิการสังคมที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและจนถึงวันนั้นล่ะครับเราถึงจะทำเห็นการปฏิรูปการเมืองที่อย่างมีคุณภาพนะฮะซึ่ง ถ้าผมคิดว่าในรัฐปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจะมีรัฐกันไปอยู่ทำไมนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับใช้เวลาไปเยอะในช่วงแรกผมขอหยุดอยู่เท่านี้นะครับแล้วถ้ามีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับตอบข้อซักถามในช่วงของ panel ได้นะครับต้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์วิโรจน์ อาลีนะครับ